早上好สวัสดียามเช้าทุกคนถึงเวลาของการแบ่งปันความรู้กัน任何事情总有答案，与其烦恼，不如顺其自然。一些事笑笑就好，别太认真。一些人看看就行，无需在意。任何事情ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม总有答案ย่อมมีคำตอบเป็นของมันเอง与其烦恼ถ้าจะเอาไปซีเรียสเอาไปเครียด สู้ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ顺其自然แปลว่าปล่อย ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ顺其自然一些事เรื่องบางเรื่อง笑笑就行ยิ้มไว้ก็พอ别太认真อย่าไปจริงจัง一些人คนบางคน看看就行มองไว้ก็พอ无需在意อย่าไปใส่ใจมันมากนะคะ ลงท้ายด้วยอีกหนึ่งประโยค人生短暂珍惜当下人生短暂珍惜当下人生ชีวิตคนเรา短暂มันสั้นมาก珍惜ให้รักษา当下สิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบัน คนเราชีวิตมันสั้นนะคะ ให้รักษาสิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบันณตอนนี้